ตอนนี้เด็กเจอลูกโป่งแล้วนะคะ โม โอ้โหโอ้โหเจอละ
เอาปลาปลานี่เหรอคะตัวนี้นะคะ
น้องเอาอะไร เอาตัวไหนนะ โอ้อันเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบบาทจ้า
เจ็ดสิบ โอ้ได้ละ กับข้าวไม่ได้อะไรสักอย่างมาจะมุ่งมาอย่างเดียว เจ็ดเจ็ดสิบน้องเอาวันเดียวใช่ไหมลูก ไม่เอา พี่การไม่เอาแล้วถือไม่ไหวเอาไปอันเดียวก่อนลูกเดี๋ยวยังไม่ได้กับข้าวเลย อ๋อเอาสายไหมอ่ะพี่การเอาสายไหม อ่าได้แล้ว
ปลาฉลามเนี่ย
โอ้โห
เปลี่ยนตัวดีกว่าไม่รักไม่รักเอาไดโนเสาร์ก็ได้
วันนี้นะคะมีถนนคนเดินที่แม่จันของเรานะคะทุกวันศุกร์ตอนนี้เด็กๆกำลังสนใจอะไรเนี่ย pop it ไฟฟ้าใช่ไหม นั้นตัวอะไร อ๋อตอนนี้น้องสนใจ pop it ไฟฟ้า อันนั้นเป็นอะไรไอรอนแมน อันนั้นตัวอะไรอะมาริโอค่ะน้องชอบตัวไหน โอ้ไม่ไปไหนแล้วนะคะตอนนี้อยู่ที่ pop it ไฟฟ้าอยู่นะคะ นั่นคืออะไร โดเรมอน มันมันต้องใส่ถ่านก่อนไหมคะตอนนี้ไม่มีถ่าน อ่ะเอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเดินชมก่อนเนาะโอเคไหม เอาวางไว้ก่อนป่ะ เราเดินไปก่อนป่ะ ไปเราดูนะคะมี มีอะไรบ้างป่ะพี่การจับมือน้องเดินไป อ้าวมีไฟด้วย ไป อ่า มีอะไรบ้างว้าวมีไข่ปาล์มนะคะอันนี้เป็นไข่ปาล์ม อ่าระวังรถด้วยนะคะนี่เมนูอาหารหลากหลายเลยพี่การชี้ซ้ายหน่อยลูก ชี้ทางซ้ายรถค่ะ มันเป็นเสื้อของผู้ใหญ่หรือเปล่าอันไหนไปดูสิ อ้าวเฮ้ยเจอเสื้อ Care Bear อ้าวน้องไม่เอาน้องจะไปไหนอะ อ่ะเดินไปก่อนพี่กันเดินไปก่อนค่ะ ไป นี่ผลไม้ฤดูนี้นะคะมีเงาะด้วย
เจอฟุตเตอร์เด็ก
ฮะอ๋อมีสกูตตี้สกูตเตอร์จิ๋ว ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราเล่นไม่ได้ นี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้เป็นโซนชุดเด็กไงคะ อ่าไปดูสิ
มาดูได้นะคะ
อันนั้นเป็นอะไรไดโนเสาร์
นั่นน่ะได้หนู
อ่ะน้องไม่สนนะน้องจะไปหาลูกโป่งอย่างเดียวเลยน้องรอด้วยน้องรอพี่กันด้วยค่ะ อ่ะไปเดิน เดินไปนะคะนี่ค่ะบรรยากาศถนนคนเดินนะคะยาวมากๆอ้าวเจออะไรอีกละ แวะ
แล้วรถก็มี Pop It ก็มีไข่อ้วกก็มีเป่าฟองก็มีตู้กดน้ำก็มีค่ะซาลาเปาปลอมก็มีค่ะ
ขยับเข้ามาหน่อยแล้วขวางทางเดินเขา
หมีแคร์แบร์ก็มีนะ
อ่าเจอร้านของเล่นอีกแล้ว เอาอีกแล้วอันนั้นตัวอะไร อ่ะแวะแต่ร้านของเล่นอย่างเดียวเลย นะคะผักผลไม้มันแก้วผักเยอะแยะเลย นี่คือบรรยากาศนะคะ ไม่รู้ว่าเด็กๆจะได้อะไรบ้าง เอาน้ำอ้อยไหม ไม่เอา เออ เดิน เดินไปกับข้าวเมืองเมืองนะคะมี น้ำพริกผักนึ่งนะคะ มีอาหารป่าอาหารแปลกๆนะคะเว้ยนี่เขาห้องว่าหน่วยอย่างนี้เจ้า
ห้าสิบบาทครับ
หน่วยอย่างนี้เจ้า
อ๋ออันนี้มาไอ้มาแป๊ะครับ
มาแปะ อ๋อสิบบาทมาแปะ มาแปะโอ้มีแด้ด้วยเดี๋ยวนี้อันนี้ตัวใดนี่เจ้า
อันนี้ร้อยหนึ่งนะ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ครับ
โอ
ทางนู้นน่ะ
้
กิโลพันสามนะเนี่ยกิโล
อันนี้ลวกแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
อันนี้ลวกแล้วใช่ไหม
ลวกแล้วเรียบร้อยแล้ว
ร้อยหนึ่ง
ครับ
เอาไหมเด็กๆไปไหนละ โอ้มีปี
ไปทางนู้นแล้ว
ไปนู้นเอาไหมพี่กันเอาได้ไหม โอ้ เอาไหมเนี่ย โอ้ยไม่เอา ไม่เอาเด็กๆไม่เอาเอานี่บรรยากาศผักแบบดอยเงาะ อ่ามีลูกอะไรบ้าง โอ้มีผักอันนี้ก็มี มะขามมะขามป้อมอุ้ยสวยเลยมีผลไม้ เยอะแยะมากมาย
ไม่ต้องจับมือพี่แม่จะรีวิว
เออมีผักผักพื้นเมืองมีผักอันนี้อะไรนะ มะระมีผักกูดน้องไม่เอาโอเคโอเคโอเคไป เอาน้อง โอ้ เยอะแยะเลยบรรยากาศไปเลย อ่า โอ้ช่วงนี้อะโวคาโดเยอะเลย อยู่ตรงนี้ค่ะ การเดิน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 ระวังด้วยนะคะร้อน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  ดูมี เดี๋ยวก่อน น้องไม่เอา น้องจะกินอะไรอ่ะโอ้ยมีกินปูกินปูจานต่อไรเจ้า
ชิ้นใหญ่ได้ห้าสิบเจ้า
กินใหญ่ห้าสิบ โอ้ไม่เอาละ <laughs> โอ้ เดี๋ยวก่อนสิซื้อกับข้าวก่อนลูก ก็ยังไม่ได้กับข้าวเลยเดี๋ยวก็ไม่มีปูอ่องกินไหม ไม่เอา ซื้อของขนมทองม้วนสดนะคะเอาสามกล่อง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปค่ะพี่กันจ่ายให้ค่ะ
เอาไหมคะ
ค่ะพี่กันตังทอนลูกตังทอน ค่ะได้แล้วจะเอาลูกโป่งอย่างเดียวเลย
ข้างในอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาดูว่าไปเอาลูกโป่งให้น้องก่อนป่ะจับมือน้องรักจับมือพี่กัน
เอานี่ไปค่ะ
ไปให้โรงงานที่ ที่ไม่ใช่
ตอนนี้เด็กเจอลูกโป่งแล้วนะคะ มง โอ้โหโอ้โหเจอละ
เอาปลาปลานี่เหรอคะตัวนี้นะคะ
น้องเอาอะไร เอาตัวไหนนะ โอ้อันเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า
เจ็ดสิบ โอ้ได้ละ กับข้าวไม่ได้อะไรสักอย่างมาจะมุ่งมาอย่างเดียว เจ็ดเจ็ดสิบน้องเอาวันเดียวใช่ไหมลูก ไม่เอา พี่การไม่เอาแล้วถือไม่ไหวเอาไปอันเดียวก่อนลูกเดี๋ยวยังไม่ได้กับข้าวเลย อ๋อเอาสายไหมอ่ะพี่การเอาสายไหม อ่าได้แล้ว
เนี่ยค่ะปลาฉลามเนี่ย
อ๋อด้วยสไปเดอร์
โอ้โห
สไปเดอร์แมน เปลี่ยนตัวดีกว่า เอาไดโนเสาร์ก็ได้ เอาไดโนเสาร์
รักได้แล้วน้องเดินจะเดินไปไหน ได้อะไรบ้างเอ่ยได้แล้วน้องรักมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ นี่ได้แล้ว โอ้ดูพี่นักเรียนพี่นักเรียน
เดี๋ยวหนูไปติดกล้องนะ
สวัสดีค่ะพี่นักเรียน สวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่เอาอะไรแล้วน้องโอ้ยมันลอยไปไหน อุ้ยมันจะลอยหรือเปล่า มาถือดีๆนะถือดีๆนะมันลอยบนท้องฟ้าเลยนะ โอเคต่อไปเราไปซื้อกับข้าวเนาะ โอเคคะ ไปยังอ่ะป่าไปซื้อข้าวไปทางนี้ทางเดิม ไปอีกทาง
จานละยี่สิบบาทนะคะ ใหม่ๆสวยๆเลยจ้าจานละยี่สิบบาทเลยนะจ๊ะยี่สิบบาทจ้า จานละยี่สิบบาทเลยนะจ๊ะ
ดูน้องด้วย ได้เดี๋ยวมาดูกับแม่เดี๋ยวน้องไปอยู่ที่ร้านป้ารอเนาะ
เจอแกแบนะแม่อยาก
ไหน มีแม่ร้านนี้
ไม่หมายถึงร้าน
อ๋อได้ไปเดินไปใกล้ถึงร้านป้าแล้วอีกนิดเดียว
เมื่อไหร่
อีกข้างหน้านี่นิดแป๊บเดียวไงข้างหน้านั่นไง มี อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สวย เออ
ได้เลยเจ้าเดี๋ยวไปเอาไปก่อน เลือกได้เลยเจ้าจะฟูไหนก็เอาเนอะ
ว้าวเจอทุเรียนนะคะทุเรียน อ้าวข้างหน้านี่แล้วร้านป้าลูก อ่าไปเข้าไปหาป้าเลย อ่า
สมใจแล้วเนาะ
ไม่เอาอะไรเลยไม่ต้องได้อะไร <laughs> อ่าไป ได้
เอาไปในร้านหนูเอาไปในร้านแล้ว
ไม่ได้อะไรพี่เลยงอนโอ้นนจะอยู่กับน้องหรือว่าไปกับแม่
แม่หนูจะเอาเสื้อแคร์แบร์
ได้ งั้นน้องรักนั่งนั่งอยู่ที่ร้านป้ารอแม่นะคะ ฝั่งให้กิน
พี่กันไปไหนลูก
พี่จะเอาชุด Care Bear น้องจะเอาลูกโป่งพอน้องได้แล้วไม่เอาอะไรสักอย่าง ร้อนแล้วใช่ไหมถูกใจละงั้นแม่ไปส่งพี่กันซื้อเสื้อก่อนได้ไหม โอเค โอเคอายุโอเค โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินใช่ไหมคะอ่ะมาตามดูว่าพี่กันจะได้เสื้อ Care Bear แบบไหน ตอนนี้ฝากน้องไว้กับคุณป้าละอ่ะพร้อมลุย มีไหม ไม่มี ไม่มีเสื้อเด็กร้านนี้
ไม่หวานเกินมันเปรี้ยวอยู่
อ่าไป ไหนหนูชอบแบบไหน สีอะไรดูสิ ลองหยิบมาดูซิมันมีไซส์หนูไหมอะ มีไซส์เด็กไหมคะ ไซส์ไซส์เด็กคนนี้ใส่ อ่ะดูสิ
เลือกสีได้เลยค่ะ ข้างบนก็มีนะคะ ฝั่งนี้ก็มี
เป็น free size หรือว่ามีไซส์เด็ก
เป็น free size ค่ะ น้องรุ่นนี้ใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้ไหมลูกหนูชอบแบบไหนหนูเลือกเลยลูก
เดี๋ยวป้าให้ดู
อ่ะลองลองส่องกระจกดูสิไหนทาบมาให้คุณแม่ดูหน่อย
ให้แม่ดูก็ได้ค่ะ
ได้ไหม ว้าว แบบนี้เหรอ
เด็กก็จะใส่กันประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าน้อง
สีดำก็มีนะ สีดำนี่ก็สวยนะลูก
สีดำตรงนี้ก็มีนะคะ แต่แล้วก็จะมีคิตตี้ ก็จะมี Care Bear คิตตี้ แต่สีดำเหลือไม่เยอะค่ะ
สีนี้ก็สวยนะลูกสีส้มเหลือสีนี้เหรอ แล้วแต่หนูชอบตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบจ้า
อ๋อ ไหนหนูชอบสีไหนอะลูก
นี่ก็มีนะคะ มีหลายลายนะ เดี๋ยวป้าให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นมาริโอ อันนี้จะมีหมีห้าตัว อันนี้จะเป็นสายรุ้งนะคะ
ไหนหนูเอาแบบไหนเนี่ยแม่แม่หันดู หันมาดูสิ เอาแบบนี้เหรอ เอาตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไปแยกกันเดินเหรอ
ฮะ สีดำไหนเขาดูสีดำ ลองดูสิ ถ้าสองตัวลดไหมคะ ไหนพี่กันดูสิ สวยไหม ว้าว สีดำก็สวย สีนี้ก็สวย
สีดำจะ Care Bear จะหมดแล้วค่ะ จะมีแค่นี้
อ๋อสีดำเหลือตัวเดียวอีก
แล้วจะเป็นจะเป็นลายอื่นแล้วค่ะ Care Bear ไม่มีแล้วค่ะ
อ่ะสรุปหนูเอาสีไหน
เอาสองตัวไหมคะ
อ้าว อืมสองตัวตกลงเลยเหรอ ใครจ่ายเนี่ย
ใครจ่ายคะลูก
แม่ <laughs> อ่ะโอเค คิดตังโอน รับโอนไหมคะ โอเค อ่ะสองตัวเลยได้สองตัวนะคะ <laughs> ค่ะ โอ้ มดลึ่งเห็นละ
เอาอย่างค่ะ
ไอะอย่างก็
หอย
ใช่แต่กี้จะซื้อแล้วก็ลูกสาวมันมายอมอยู่
อ๋อก็คือว่าลูกรอก่อนนะเหรอ
มดเห็นละ ใช่ มาเหลือสักน้อยแล้วเนี่ยเหลือแต่ข้าวเมา อ๋ออันข้าวเมาก็ได้ โอ้ย หาว่าสั่งไว้ก่อนกลับได้นะ
เอ็นดูเนาะ
เอาเอาข้าวเมาเนี่ยเจ้า เจ้า ก่อยอร่อยได้บ่ได้สักกำ <laughs> อ่าอันนี้เรียกว่าบักขมเจ้า สาวบา นี่บรรยากาศของดอยของป่านะคะ จะมีผัก เยอะแยะมากมาย โอ้หน่อยักษ์ โอ้ อันนี้มีกวางด้วงนะคะ ขายอันนี้ขายไงคะกวาง ตัวสิบบาท โอ้ นี่มีกวาง <laughs> โอเคจะสูญพันธุ์แล้ว ตามบรรยากาศของถนนคนเดินนะคะ อ้าวเจอแขวนบัวนะคะแขวนบัวธรรมชาติดอกไม้ แล้วก็มีเห็ด ทางที่ก็ได้ อ่ะ เอาไปเจป้าเจป้าขายของไปเต้นนอกกัน อ่ะไปเต้นกับป้าตีวุ้น อ่าไปเต้นกับป้าตีเจป้าขายของเนอะ อ้าว อ่า ลูก้าลูก้าอ่ะเต้นไปเต้นไปปีกันปล่อยนั่งเลย อ่ะเต้น อ่ะเต้น อ่ะเต้นตัวเต้นตัว อ่ะ
เจ้าเร็วเฮ้ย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  ต้องปล่อยก่อนต้องปล่อยก่อน อ้าว
อ่ะเต้นเร็วขายของเร็ว
เดี๋ยวดูก่อนเจ้า
อ่ะเร็วเร็วเร็ว อ่ะเลือกดูก่อนเจ้า อ่ะไหนเร็วขายขายของคุณลูก้าเร็ว อ่ะเรียกลูกค้าหน่อย เอาเต้น <laughs> ได้ของละได้ลูกโป่งได้เสื้อแคร์แบร์ตอนนี้
ใส่ไหม
ใส่ไหมด้วย ลูกโป่งด้วย ตอนนี้ขอเวลากลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนี้ รักกันปันรักด้วยนะคะบ๊ายบาย
ป้า
กลับบ้านกันเถอะ
อ่ะเดินมาเลยกลับบ้านกันแล้วเร็ว
น้องหนูยามาก สูงมาก สูงมาก สูงมาก
เลยเลยเลย ไปเดินไปเลยเดินไปที่รถเลย เดินตามพี่กันไปเลย รถอยู่ไหนเอ่ยหาเจอไหม